เดี๋ยวเชิญคู่บ่าวสาวด้านบนเลยนะคะ นี่แหละค่ะวันนี้นะคะเชื่อว่ารอยยิ้มของคู่บ่าวสาวนะคะก็จะเป็นรอยยิ้มที่เติมเต็มความสุขให้กับแขกผู้มีเกียรติทุกท่านได้อย่างแน่นอนนะคะ และเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาค่ะดิฉันใครขอเรียนเชิญนายแพทย์วิวัฒน์ศรีตามโนชและภรรยานะคะขึ้นคล้องมาลัยคู่บ่าวสาวค่ะ เรียนเชิญด้านบนค่ะ เดี๋ยวเรียนเชิญนะคะกล่าวคำอวยพรกับคู่บ่าวสาวสักเล็กน้อยค่ะใช่ค่ะ ไม่ เดี๋ยวต้องมีสัมภาษณ์นิดนึงนะคะ
ครับ สวัสดีคุณพ่อคุณแม่ของ ทั้งเจ้าสาวนะครับ แล้วก็เจ้าบ่าว แขกผู้มีเกียรตินะครับ ที่ผมคิดว่าก็มีความรักใคร่นะครับทั้งต่อเจ้าบ่าวเจ้าสาวแล้วก็ให้เกียรติต่อผู้ใหญ่นะครับของทั้งสองฝ่าย วันนี้ก็เป็นวันดีเนาะ <laughs> การรู้จักเอ๋นี่มา หลายปีแล้วแหละลูกน้องเก่านะครับนะผม10 ปี10 ปีแต่ยังน่าดูเด็กนะครับ10 ปีส่วนเจ้าบ่าวนี้ก็มาทีหลังเนาะก็ดีแล้วนะครับเขาก็มาพบรักกันที่ โรงพยาบาลถลางนะครับก็ถือว่าเป็นบุพเพสันนิวาสนะครับในการที่ หญิงชาย นะได้มาพบกัน ที่สำคัญกว่านั้นคือได้รักกันนะครับ แล้วก็ได้ตกลงปรงใจนะครับที่จะ มาร่วมชีวิตคู่กันนะครับวันนี้ก็เป็นวันดีนะครับซึ่งทั้งสองฝั่ง นะครับทั้งฝั่งหญิงและฝั่งชายเนี่ย ได้ตกลงปรงใจเนาะที่จัดงานมงคลสมรสนะครับแล้วก็งานอันนี้นี่ก็ ท่ามกลาง นะครับสักขีพยานของ ผู้ที่รักใคร่ครอบครัวทั้งสองนะครับมาร่วมกันแสดงความยินดีในโอกาสวันนี้นะครับ ก็ขอให้ทั้งคู่เนี่ยถือและจดจำ นะครับคืนนั้นสำคัญ นะครับวันนั้นสำคัญ คืนและวันนี้นะครับในชีวิตนะครับ ตลอดไปนะครับในชีวิตคู่แต่งงานเนี่ยก็ช่วยกันคนละไม้คนละมือนะครับนะสร้างครอบครัวมี ลูกนะครับที่เป็นลูกอภิชาตบุตรนะครับต้องดีกับพ่อแม่นะครับเป็นที่พึ่งเป็นที่ภาคภูมิใจของทั้งพ่อแม่นะครับแล้วก็ ชีวิตครอบครัวเองก็ต้อง นะครับใช้ความอ่อนโยนนะครับมีอะไรก็ต้องพูดกันนะครับหันหน้าเข้าหากันนะครับ ก็คง ในโอกาสนี้ครับขอ กราบอาราธนานะครับสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะครับที่พวกเราเคารพนับถือนะครับในดลบันดาลนะครับให้คู่บ่าวสาวมีชีวิตคู่ที่สุขสมบูรณ์มีความสุขทุกทิวาราตรีกาลตลอดไปขอบพระคุณครับ
ค่ะในโอกาสนี้นะคะก็ ขอกราบขอบพระคุณนายแพทย์วิวัฒน์ศรีตามโนชนะคะที่ให้เกียรติขึ้นคล้องพวงมาลัยแด่คู่บ่าวสาวนะคะแล้วก็ให้เกียรติอวยพรแด่คู่บ่าวสาวเช่นกันค่ะและท่านต่อไปนะคะ จะบอกว่าเป็นคนสำคัญของทั้งคู่เลยก็ว่าได้นะคะแต่ดิฉันเคยขอเรียนเชิญนะคะญาตินะคะของฝ่ายเจ้าสาวก่อนนะคะ ขอเรียนเชิญร้อยตำรวจตรีสมชิดนิ่มพานิชค่ะหรือกุตินะคะขึ้นมากล่าวคำอวยพรนะคะให้กับคู่บ่าวสาวของเราสักเล็กน้อยค่ะเรียนเชิญค่ะ
ครับ ครับสวัสดีแขกผู้มีเกียรติทุกท่านนะครับ สำหรับงานมงคลสมรสของ หลานทั้งสองนะครับ ซึ่งทางเจ้าบ่าวก็ณเวลาวันนี้ก็ถือว่าเป็นหลานคนหนึ่งนะครับ หลานสาวซึ่ง เป็นหลานเก๋นะครับ วันนี้ก็ คงจะมีความสุขสำหรับในงานวันนี้นะครับ ผมในฐานะเป็นตัวแทนของฝ่ายเจ้าสาวนะครับอันที่จริงแล้ววันนี้นะครับ เป็นวันที่ ผมมีความสุขสำหรับหลาน ทั้งสองนะครับเพราะว่าตัวแทนของ คุณพ่อคุณแม่ของทางเจ้าสาว ก็คงจะมา อวยพรให้ไม่ได้ซึ่งผมในฐานะเป็นน้องชายของฝ่ายแม่ของเจ้าสาวนะครับ ครับอันที่จริงแล้ว ผมว่า งานวันนี้นะครับอาจจะขลุกขลักไปสักนิดหนึ่งนะครับแต่ก็ อย่างน้อยก็คิดว่าท่านแขกผู้มีเกียรติท่านคงจะให้ ความเป็นกันเองนะครับ สำหรับ เจ้าสาวและเจ้าบ่าวนะครับทั้งสองท่านนะครับอดีตที่ผ่านมาก็คิดว่าได้เรียนจบนะครับจากสถาบัน นะครับซึ่งมีสถาบันของ เกี่ยวกับเนติ ด้านเภสัชนะครับซึ่งก็ได้ทราบคร่าวๆมาว่า ได้มาพบกันแล้วก็ตามธรรมดาของ ผู้หญิงและผู้ชายนะครับในเมื่อความรู้สึกอันนี้เกิดขึ้นนะครับทั้งสองก็ได้ตกลงปลงใจนะครับที่จะเข้าสู่